กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง stampede นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรีเซ็ตข้อมูลนะครับของมือถือ Samsung Galaxy นะฮะสามารถทำตามได้ทุกรุ่นเลยนะ โดยวิธีการในคลิปนี้นะครับจะเป็นการล้างเครื่องนะครับให้ข้อมูลทุกอย่างหายเกลี้ยงเลย ถ้าใครที่ต้องการส่งต่อนะครับมือถือให้ญาติพ่อแม่พี่น้องนะหรือต้องการขายต่อก็ทำตามวิธีในคลิปนี้กันได้เลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็
Stampede.
อย่างแรกเลยนะครับ เข้าไปที่แอปการตั้งค่านะครับ แล้วเลื่อนหาคำว่าการจัดการทั่วไปนะ เมื่อเข้าการจัดการทั่วไปแล้วนะครับ เลื่อนหาคำว่า Reset นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วกดเลือกเข้าไปได้เลย แล้วเลือกคำว่าตั้งค่าข้อมูลจากโรงงานนะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ เลื่อนหาคำว่า Reset นะครับ จะเป็นปุ่มสีน้ำเงินอยู่ด้านล่างนะ กดได้เลยครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านปลดล็อกหน้าจอนะครับ หลังจากนั้นกดคำว่าลบทั้งหมดนะ เมื่อกดไปแล้วนะครับ ตัวเครื่องจะเข้าสู่หน้า Samsung Account นะครับ เพื่อยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของเครื่องนะครับ กดคำว่าส่งอีเมล มันจะเด้งไปที่หน้าของ Gmail ครับ กดเปิดอีเมลนะครับที่ส่งมาจาก Samsung Account นะฮะ แล้วก็เลื่อนหาอีเมลล่าสุดนะครับ ดูวันที่และเวลานะครับ กดที่คำว่าแสดงข้อความที่ยกมานะครับ และกดดำเนินการต่อครับ จะต่อด้วยชื่อของคุณนะครับที่เป็นเจ้าของเครื่อง เมื่อ Samsung Account นะครับเขาสามารถยืนยันได้แล้วครับว่าเราเป็นเจ้าของเครื่องจริง หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนกดที่ขีด3ขีดด้านล่างนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปการตั้งค่าครับผม ตรงนี้ครับเครื่องก็จะทำการปิดระบบครับ ก็รอประมาณ 5 นาทีนะครับ ทุกอย่างก็จะเสร็จสมบูรณ์ละในการล้างเครื่อง ตัวเครื่องนะครับก็จะเข้าหน้าการตั้งค่าเครื่องใหม่นะครับ ก็จะเหมือนเวลาที่เราแกะออกจากกล่องเลย แล้วก็ตั้งค่าข้อมูลให้เสร็จนะครับ แล้วก็ลองตรวจเช็คข้อมูลนะครับ ว่าถูกลบไปหมดหรือเปล่าก่อนที่จะส่งเครื่องต่อให้ผู้อื่นนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ การตั้งค่าคืนค่าจากโรงงานของ Samsung ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ